Control System ของเรานะครับ ซี เอส ส่วน อาร์ เอส นะครับ เท่ากับ โอเมก้า n square นะครับพจน์เศษนะครับ พจน์ส่วนเป็น s กำลังสองบวกสองเซตานะครับ เซตาก็คือ damping ratio นะครับ โอเมก้า n s บวก โอเมก้า n square นะครับ โอเมก้า n square หลักการเบื้องต้นนะครับก็นำพจน์ พหุนามส่วนนะครับพหุนามส่วนจับเท่ากับศูนย์เนี่ย เมื่อจับเท่ากับศูนย์แล้วเราจะเรียกคลุม ข้อความนี้ว่า characteristic characteristic นะครับ equation equation นะครับ ถ้าพูดแต่บริเวณไฮไลท์เหลืองนะครับ เราเรียกว่า characteristic polynomial นะครับนะ อ่า characteristic นะครับ แปลว่าคุณลักษณะนะครับ คุณลักษณะ บางเล่มนะครับ หรือบางมหาวิทยาลัยใช้ว่าลักษณะจำเพาะนะ ก็ว่ากันไปนะครับ เอาตามอาจารย์อ่ะดีที่สุดนะครับ อย่าไป เถียงอาจารย์ผู้สอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวคะแนนจะหดนะ <laughs> นะครับ อันนี้ของผมเอาคุณลักษณะก่อนนะครับ equation แปลว่าสมการอยู่แล้วนะครับไปคำแปลก็ไม่ยากเกินความสามารถ จับเท่ากับศูนย์ก่อน พอจับเท่ากับศูนย์ ชักเริ่มขี้เกียจเขียนแล้วนะครับ ผมก็ copy ดีกว่าข้อความนี้นะครับ ผม copy ข้อความเนี่ยผมไฮไลท์ไปเลยปึ๊บ นะครับ อ่า ไปสไลด์หน้าครับ มันเกิดอะไรขึ้นจากการดำเนินการแบบนี้ วีเลยครับ ดูสิ มาทั้งไฮไลท์เลยนะ อ่า ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากการจัดการตรงนี้แล้ว มันมีโครงสร้างนะครับ ที่เป็นยอดฮิตอยู่ก็คือ สมการกำลังสองนะครับ ที่เราจำได้นะ ax กำลังสองบวก bx บวก c ผมเปลี่ยนจากตัวแปร x เป็นตัวแปร s as กำลังสองบวก bs บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ a นะครับก็เป็นสัมประสิทธิ์นะครับหน้า s กำลังสอง b ก็เป็นสัมประสิทธิ์หน้า s ส่วน c จริงๆก็เป็นสัมประสิทธิ์นะครับหน้า s กำลังศูนย์แต่ว่า s กำลังศูนย์ไม่มีใครเขามาเขียนกันหรอกนะครับก็เราก็มาดูกันหน้า s กำลังสองเนี่ยมันคือหนึ่งนะครับ ดังนั้นเขาก็จะอยู่ที่ a นะครับ สำหรับสอง เซตาโอเมก้า n ไม่ต้องเอา s เข้ามานะนะครับอยู่ที่ b นะครับอยู่ที่ b และโอเมก้า n square เนี่ยก็จะอยู่ที่ c ครับ แล้วมันยังไง มันจะมีวิธีหานะครับ ก็คือหารากนะครับ แต่สำหรับสำหรับภาษา control เราเรียกว่าหา pole นะครับรากของมันนะครับก็คือ s เนี่ยจะมีความหมายเท่ากับลบ b บวกและลบนะครับ ก็คือค่าหนึ่งบวกคำนวณออกไป และค่าหนึ่งลบนะครับคำนวณออกไป square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับ ไม่ต้องตกใจกับสมการหรอก มันไม่ได้ยากเลยนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ อ่า ต่อมาครับนำแต่ละ action นะครับมาแทนนะครับอ่า b เนี่ยก็แทนเข้าไปใน b ซะนะครับ c ก็เข้าไปใน c นะครับ ส่วน a นะครับง่ายเลยเป็นหนึ่งนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ามาที่สไลด์ต่อไปครับผม อ่านะครับ จากตำแหน่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับไปนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็น s นะครับเท่ากับลบ b นะครับลบ b ก็สองเซตาโอเมก้า n ใส่ไปเลยครับลบสองเซตาโอเมก้า n นะครับบวกและลบ square root นะครับ b กำลังสองก็คือสองเซตาโอเมก้า n ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี สี่ นะครับคูณกับ a ก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็ c คือโอเมก้า n กำลังสองนะครับ ผมขอละ a ไปนะครับ เพราะเขาเป็นหนึ่งนะใส่ไปมันก็จะเสียไปบรรทัดหนึ่งนะครับ ส่วน สอง เอ นะครับ ส่วน สอง เอ a ก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ขณะนี้แทนค่าไปได้แบบนี้แล้ว จะเห็นว่า มันดูน่ากลัวนะพจน์เนี้ยแต่ก็ไม่ต้องไปตกใจหรอกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นในสไลด์ต่อไปนะครับ ผมเอาทั้งยวงนี้เลยนะครับ ไปสไลด์ต่อไปนะครับ ครับ ขึ้นสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ว่าดูซิว่าดำเนินการอย่างไรนะครับ เข้าไปนะครับ อ่ามาครับ ขยับเขาหน่อยนะครับ ขยับเขาหน่อยอ่ามาอยู่ด้านบนๆนะครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีตัดต่อเอานะครับ จะได้ง่ายและไวนะครับ จะเห็นว่าสองเนี่ยมันเป็นส่วนอยู่ทั้งพจน์หน้าและทั้งพจน์หลังนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็แบ่งแยกเขาออกไปนะครับ ก็ ลากคุมครับขยับเข้าไปหน่อยนะครับ ส่วนใครที่กำลังทำตามนะครับ ก็ผมว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับ ขณะนี้นะครับสองเนี่ยก็จะกลายเป็นพจน์ส่วนให้ทั้งพจน์หน้าและพจน์หลังแล้วนะครับ สองนะครับและตรงนี้นะครับผมใช้หนึ่งส่วนสองแล้วกันนะครับอ่าครับ ต่อมาครับพจน์หน้าเสร็จเลยครับพจน์เศษเป็นสองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็ตัดกับพจน์ส่วนที่เป็นสองครับครับเอาละครับข้างในข้างใน square root เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมลาก square root ก่อนจะได้เห็นนัยสำคัญนะครับ อันดับแรกนะครับใช้วิธีกระจายนะครับสองเซตาโอเมก้า n ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยจะได้เป็นนะครับ สองกำลังสอง เซตากำลังสองและโอเมก้า n กำลังสองถูกไหมครับในขณะที่พจน์สี่โอเมก้า n นะครับจัดรูปให้มีความคล้ายคลึงกันนะครับทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการดึงตัวร่วมก็จะได้ สองกำลังสองโอเมก้า n นะครับ กำลังสอง สองกำลังสองมาจาก สี่นี่แหละนะครับเอาละครับพอใน square root นะครับมันมีพจน์ที่คล้ายๆกันนะครับเราก็ดึงซะ ก็ได้แก่สองโอเมก้า n square นะครับพจน์หลังก็สองกำลังสองโอเมก้า n square ดึงตัวร่วมนะครับฉะนั้นเขาก็จะเป็น สองกำลังสองโอเมก้า n square นะครับหน้าวงเล็บเนี่ยดึงไปก็จะเป็นเซตา square ลบหนึ่ง เห็นไหมครับตอนนี้นะครับ ใน square root นะครับก็จะเป็นพจน์แบบนี้แล้วนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับอ่าเรามาดูในสไลด์ต่อมาครับอ่าเรามาดูในสไลด์ต่อมาพื้นที่มันเต็มไวนะ นะครับสไลด์นี้นะครับก็จะ ต่อยอดมาแล้วนะครับเรากำลังทำก็คือจะหาค่าโพให้ได้นะ อ่าตอนนี้นะครับสองมันถูกตัดไปแล้วมันก็จะเหลือแต่เซตา โอเมก้า n นะครับเซตาโอเมก้า n นะครับไม่มีกำลังสองนะสำหรับพจน์หน้าบวกและลบนะครับก็ต้องคงไว้นะครับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับขณะนี้ภายในนะครับมีการดึงกันนะครับเมื่อกี้เห็นสองกำลังสองดึงออกมานะครับ สองกำลังสองและก็ โอเมก้า n กำลังสองใช่ไหมครับข้างในก็เป็นเซตา square ลบ หนึ่งถูกต้องไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นแบบนี้ คุณสมบัติของ square root นะครับถ้าพจน์ข้างในมันคูณกันอยู่นะครับก็จะทำให้หลังคา root นั้นแบ่งเป็นสองหลังคาได้นะครับงงผมพูดไหมสองหลังคาก็คือ ก็จะเป็น square root แบ่งอย่างเงี้ยสองกำลังสองโอเมก้า n กำลังสองนะครับและก็ square root เซตา square ลบหนึ่งแบบนี้นะครับจะเห็นว่าสองกำลังสองโอเมก้า n นะครับสามารถดึงเป็นสองโอเมก้า n และทั้งหมดกำลังสองได้ทั้งนี้ก็จะทำให้ปราศจาก root ไปในที่สุดนะครับก็จะเป็นสองโอเมก้า n จนได้ และสองโอเมก้า n นะครับนึกต่อเลยตอนนี้เขาเป็นพจน์โล่งๆแล้วนะครับรอไว้และก็ อยู่หน้าเซตา square ลบหนึ่งครับสำหรับพจน์นี้นะครับเดี๋ยวจะต้องจัดรูปอีกครั้งนะครับอย่าเพิ่งมาตีความว่าผมทำอะไรผิดนะ เพราะสิ่งที่คุณเห็นนะมันผ่านกระบวนการนี้ก่อนนะครับใครที่เห็นเลยเนี่ยนะครับ ถึงบอกไงว่าต้องสอนนะครับไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมา ไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับสำหรับพจน์หน้านะครับตอนนี้เป็นสองโอเมก้า n นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปที่สไลด์ต่อไปครับยาวหน่อยนะครับใครที่กำลังจดตามนะครับขอขอบคุณนะครับที่กำลังจดตามนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่างยิ่งเลยนะครับขณะนี้เรากำลังหาค่าโพนะครับซึ่งค่าโพมันมีสองตัวนะแต่ต้องใช้ตัว s ตัวเดียวก่อนตำราบางเล่มใช้ เอส หนึ่ง คอมมา เอส สอง ไปเลยก็ไม่ผิดนะครับขณะนี้เป็นลบเซตาโอเมก้า n บวกและลบนะครับหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับหนึ่งส่วนสองและตะกี้นะครับก็คือถอดหลังคา root ไปแล้วเป็นสองนะครับซึ่งผ่านมาจากสองกำลังสองนั่นแหละแล้วก็โอเมก้า n นะครับทั้งหมดกำลังสองอยู่ใต้ square root แต่ root หายไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วและข้างในก็เป็น เซตา square ลบหนึ่งนะครับแน่นอนครับเราก็จะตัด สองนะครับ พจน์เศษและส่วนครับอ่าเราสามารถเขียนเรียบเรียงใหม่นะครับเป็น s นะครับเท่ากับลบเซตาโอเมก้า n บวกและลบโอเมก้า n square root เซตา square ลบหนึ่งครับแต่ทั้งนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งใช้ความคิดแบบ simple เกินไปแอบคิดมากนิดหนึ่ง เรากำลังทำเคสอะไรครับ เคสที่ชื่อว่า under damp นะครับ under damp นะครับ under damp เคสมันอยู่ที่เริ่มจากศูนย์นะครับ แต่ไม่เกินหนึ่งถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนะครับผมทดลองสักค่าหนึ่งได้ไหมในในในค่านี้เช่น ศูนย์จุดห้า นะครับเช่น ศูนย์จุดห้า อยู่ในเคสนี้เนอะ ก็อยู่ในเคสนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับยกกำลังสองก็คือ ศูนย์จุดห้า กำลังสองได้อะไร อ่าได้ ศูนย์จุดสองห้า ป่ะ แอบนึกต่อแล้ว ศูนย์จุดสองห้า ไปลบกับหนึ่งมันไม่ติดลบเหรอมันก็ติดลบสิครับเอาละครับเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ใหม่แล้วจะได้เข้าใจเลยนะครับอ่ามาดู ครับ ตอนนี้นะครับโครงสร้างของอ่า characteristic equation นะครับเรามากันไกลมากเลยนะครับนะครับเชื่อผมเถอะว่าคุณมาถูกทางนะครับไม่ออกทะเลหรอกนะครับ อ่าเซตาโอเมก้า n นะครับบวกและลบนะครับ โอเมก้า n นะครับ square root ผมยกตัวอย่างไอ้เซตากำลังสองลบหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมก็เอาเคสมายกว่าในเนี้ยเป็น ศูนย์จุดสองห้า สมมติว่าให้เป็นเซตาเป็น ศูนย์จุดห้า ไง ยกกำลังสองมันได้ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมล่ะ เอามาลบกับหนึ่งยังไงก็ติดลบใช่ไหม เพราะว่า ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยลบหนึ่งมันจะได้ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกป่ะ เออ อันนี้เลขนี้ง่ายดี นึกต่อนะครับ ขอเขียนแล้วลบเลยนะ เพราะว่าโครงสร้างตอนนี้มัน มันเป็นอย่างนี้แหละ นึกต่อ ยังไงอ่ะ ยังไง นี่ครับ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ไม่ได้ เห็นป่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ไม่ได้ เพราะ square root เนี่ยห้ามติดลบครับ เอาละครับ ไม่ได้งานเข้าครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการขยายความติดลบมันคืออะไร มันคืออย่างนี้นะครับ ผมต่อเลยนะ ภายในบรรทัด square root มันคือลบหนึ่งคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ป่ะ อ่า และแบ่งหลังคาได้อีกแล้วนะครับ ก็คือ root ลบหนึ่งกับ root ศูนย์จุดเจ็ดห้า root ลบหนึ่งคือ j ไงครับ และ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันสลับตำแหน่งกันครับ จากเซตา square ลบหนึ่งเซตากำลังสองลบหนึ่งเปลี่ยนเป็นหนึ่งลบเซตากำลังสองแทน จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกไหม ก็คือหนึ่งลบศูนย์จุดห้า ทั้งหมดกำลังสองก็คือหนึ่งลบศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเอง ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ เป็น j นะครับ และก็หนึ่งลบเซตา square นะครับ เพื่อให้ความหมายของมันถูกต้องนะครับ เอาละครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ขณะนี้เรามาไกลเลยนะครับ พูดจังเลยนะว่าไกล <laughs> นะครับ S นะครับ เท่ากับลบเซตาโอเมก้า n นะครับ บวกและลบนะครับโอเมก้า n นะครับ และตะกี้ที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยคือ j นะครับ และก็ root หนึ่งลบเซตา square นะครับ ดึง j ออกมาข้างนอกนะครับ ดึง j ออกมาข้างนอกหน้าโอเมก้า n นะครับ ก็จะทำให้โครงสร้างของมันนะครับ ได้เท่ากับลบเซตาโอเมก้า n บวกและลบ j นะครับโอเมก้า n แล้วก็ square root หนึ่งลบเซตา square นะครับ นี่ก็คือที่มาของรากของมันนะครับ นี่คือที่มารากของมันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการหาเบื้องต้นนะครับ เราสามารถนำไปพลอตนะครับในกราฟนะครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนค่าจริงเห็นไหมบวกค่าที่เป็นแกนจินตภาพเห็นไหมครับ ก็อาจจะย่อว่าเซตาโอเมก้า n คือซิกมานะครับ และโอเมก้า n นะครับคูณ square root หนึ่งลบเซตา square เนี่ยคือโอเมก้า d